ค่ะตอนนี้น้ำก็ร้อนแล้วเดี๋ยวปูจะเอาไก่ลงใส่ ไก่ลงต้มนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะวันนี้ปูทำแค่ชิ้นเดียว ตอนนี้ไก่ก็ต้มสุกแล้วนะคะเดี๋ยวปูก็จะเอาไก่ขึ้นมาพักไว้ให้เขาเย็นนะคะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปูเป้แม่บ้าน UK Channel เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ เข้าครัวกับปูเป้ค่ะ ก็วันนี้เลยนะคะ ดูค่ะ กลิ่นหอมมาเชียว ก็เป็นเมนูที่จะทำก็คือยำจิ้นไก่นะคะ เป็นเมนูทางภาคเหนือค่ะ เพื่อนๆก็ลองมาดูกันค่ะว่าปูจะทำยังไงเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาติดตามกันเลยค่ะ ว่าทำยังไงนะคะยำจิ้นไก่ค่ะ
ก่อนอื่นเราก็จะมาเตรียมในส่วนของไก่ก่อนนะคะ ปูจะต้มไก่ เดี๋ยวใส่ใบมะกรูดก่อน ใส่ใบมะกรูดลงไป นะคะ แล้วก็ข่าค่ะ ตะไคร้นะคะ วันนี้เราจะทำเมนูพิเศษ <laughs> แล้วก็เกลือค่ะ ก็ตามเหมาะสมนะคะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวปูจะเอาไก่ลง ตอนที่หลังจากที่น้ำเขาเดือดแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้ำก็ร้อนแล้ว เดี๋ยวปูจะเอาไก่ลงใส่ ไก่ลงต้มนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ วันนี้ปูทำแค่ชิ้นเดียว ตอนนี้ไก่ก็ต้มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวปูก็จะเอาไก่ขึ้นมาพักไว้ให้เขาเย็นนะคะเพื่อนๆ
ระหว่างที่เรารอไก่ต้มให้มันเย็นนะคะ เราก็มาตำเครื่องแกงค่ะ เครื่องที่จะใส่ในเครื่องอาหารเราวันนี้นะคะ ก็นี่เลยค่ะเพื่อนๆ เม็ดผักชีนะคะ ข่าตะไคร้ค่ะ ตามด้วยนี้นะคะพริกมะแขว่นค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยเห็นไหม ค่ะ มะแขว่นนี่จริงๆเป็นเครื่องเทศอย่างหนึ่งของทางภาคเหนือนะคะเพื่อนๆ รสเขาจะเป็นเย็นๆซ่าๆนะคะ หอมๆค่ะ ก็เผ็ดก็ไม่ไม่เผ็ดมากนะคะ ค่ะ ก็เราจะหาเจอต้องแถบทางเหนือนะคะ อันนี้ก็ หอมกระเทียมค่ะ ก็ โขลกลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็กะปินะคะเพื่อนๆกะปิก็นี่เลยค่ะ ค่ะพอกะว่าเขาแหลกเราก็ใส่พริกป่นนะคะลงไปค่ะ อันนี้ก็เผ็ดมากน้อยตามเพื่อนๆชอบเลยนะคะ ถ้าหากไม่ใช้พริกป่นเพื่อนๆใช้พริกเป็นเม็ดนะคะพริกแห้งเป็นเม็ดแล้วไปคั่วซะก่อนแล้วค่อยมา ตำรวมกับเครื่องแกงนี้ก็ได้นะคะนี่ปูใช้พริกป่นค่ะ ก็เข้ากันแล้วเนาะ หลังจากตำพริกเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาเข้ามาผัดค่ะนี่แหละค่ะใส่น้ำมันลงไปไม่ต้องเยอะนะคะใส่เล็กน้อยค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาร้อนนะคะเพื่อนๆ พอน้ำมันร้อนนะคะเพื่อนๆก็เอาพริกที่เราตำเมื่อกี้นี่ค่ะลงผัดค่ะ ค่ะตอนนี้ก็คั่วได้ที่แล้วนะคะ ก็จะเอาขึ้นพักไว้ใส่ถ้วยไว้นะคะ พริกนี้เราสามารถเอาไปใส่แกงอ่อมใส่อะไรก็ได้นะคะ จะเป็นอ่อมภาคเหนือนะคะ อ่อมอ่อมหมูนะคะอ่อมหมูภาคเหนือก็สามารถทำได้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวปูจะตักใส่ถ้วยเลยนะคะ นี่นะคะหน้าตาของพริกมะแขว่นที่เราตำเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะที่จะใส่ในอาหารเราวันนี้ ตอนนี้นะคะไก่ต้มเราที่เราต้มไว้ก็เย็นแล้วนะคะเดี๋ยวปูจะมาฉีกเนื้อเป็น ชิ้นนะคะเป็น เส้นนะคะก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ไก่เราก็ฉีกเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะเพื่อนๆผักก็จะมีนี่นะคะ ผักแพรวมะนาว สะระแหน่แล้วก็ผัก ผักชีใบเลื่อยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะหั่นไว้รอเลยค่ะ หลังจากที่เราฉีกไก่อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะตำพริกอะไรเรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะมาเริ่มปรุงค่ะเพื่อนๆนี่ก็น้ำที่เราต้มไก่นะคะก็เอาพวกข่าตะไคร้ออกเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเหลือแต่เป็นน้ำอย่างนี้นะคะ เราก็เอามาตั้งไฟนะคะใส่หม้อตั้งไฟ แล้วก็นี่ค่ะเติมไก่ฉีกเราลงไปเลยนะคะที่เราฉีกไว้ ค่ะ
ใส่ไก่แล้วก็หัวปลีต้มนะคะ หัวปลีต้มสุกแล้วใส่ลงไปด้วยกันเลยค่ะ หลังจากใส่ไก่หัวปลีลงไปแล้วนะคะ น้ำก็เริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวเราใส่พริกที่เราตำไว้นะคะ ตามชอบเลยค่ะ เผ็ดมากน้อยแค่ไหน หอมมากเลยนะคะเพื่อนขนาดยังไม่เสร็จเลย แล้วก็ปรุงรสค่ะ น้ำปลานะคะ น้ำตาลเล็กน้อยค่ะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ รสดีค่ะ เดี๋ยวปูชิมรสก่อนนะคะ แล้วค่อยปรุงเพิ่มค่ะ ปูเพิ่มน้ำปลาอีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆ กำลังได้ที่เลย น้ำมะนาวค่ะ อีกเล็กน้อยนะคะ ก็ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ เพื่อนๆน้ำมะนาว ใครชอบออกรสเอ่อ เป็นไอ้นั่นก็แต่ปูชอบออกประมาณรสคล้ายๆต้มยำนิดนึงนะคะ เดี๋ยวปูชิมอีกทีนึงนะคะเพื่อนๆอร่อยแล้วค่ะ พอได้ที่แล้วก็นี่เลยค่ะ ใส่ สะระแหน่ ผักแพรวแล้วก็ผักหอม ลงไปนะคะเพื่อนๆ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ยำจิ้นไก่นะคะ อาหารทางเหนือค่ะ แต่คนอีสานทำ เดี๋ยวปูจะตักเสิร์ฟนะคะ ลองนะเพื่อนๆลองลองต้องลองค่ะ แนะนำให้ลองเลยเมนูนี้ ยำจิ้นไก่ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ยังไงก็ ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปูเป้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ